เจ๋งเร็วจบ
โอ้ครบเครื่องมากครับ
สุดยอดมาก
ทำเป็นชัวร์ค่ะ
มันเลิศมาก
มันเลิศมาก โอเคค่ะ
เกินที่คาดหวังไว้มาก
โอ้ได้เยอะเลยค่ะ
ได้เกินคาดนะคะ
ได้มากมากกว่าที่คาดหวัง
เกินคาด
ถ้าเรียนกับอาจารย์วิน คุณไม่ต้องจบ Graphic Design อะไรมา คุณไม่ต้องวาดรูปเป็น คุณไม่ต้องเก่งคอมพิวเตอร์ คุณไม่ต้องแบบเป็นเอเจนซี่โฆษณาแล้วถึงมาเรียน คือคุณเป็นใครก็ได้อะแล้วก็คือถามว่าต้องมีทักษะในการดีไซน์ขนาดไหน จะบอกเลยเลยว่าเป็นศูนย์ เป็นศูนย์นี่แหละ แล้วมาที่นี่แล้วมันจะกลายเป็นร้อยได้
เพราะผมตอนแรกกะแบบจะมาทำแค่รูปสินค้าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ทีเนี้ยแบบมันดันได้วิธีคิดไปด้วย วิธีการจัด layout วิธีการแบบจิตวิทยาการที่คนมองภาพว่ามันต้องเขาจะมองอะไรก่อนหลัง ซึ่งผมมองว่าข้อมูลตรงนี้ครับมันเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์มากในการที่เราจะใช้ในการออกแบบภาพครับ ซึ่งสำหรับผมตอนแรกคือแบบ ผมไม่มีหัวทางด้านนี้เลยนะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่ยากมากๆสำหรับผมอะครับ ไม่รู้จะเริ่มยังไงคิดยังไงมองไม่ออกเลย แต่พอมาเรียนปุ๊บนี่คือแบบโอ้มันทำได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละครับ
เนื้อหาวันนี้เซอร์ไพรส์มากก็คือการ die cut ที่มันเปลี่ยนโลกไปเลย
เปิดโลกอีกโลกหนึ่งทำให้เรารู้ว่า งานที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะทำได้ แต่ถ้าเออเราชอบเราตั้งใจทำมันเออเราก็ทำได้ ของอาจารย์เนี่ยก็เป็นแบบเออเป็นแรงบันดาลใจของของเราในการทำงานด้านนี้ด้วย
รู้สึกว่าเป็นคอร์สที่คุ้มค่ามากๆ และอาจารย์ก็ให้เต็มที่จริง ๆ ค่ะ เทคนิคอะไรแบบไม่มีกักเลย เคล็ดลับอะไรบอกหมด
เป็นคอร์สที่ customize ที่ full option มากครับ